สวัสดีคร
สวัสดีครั
บขอต้อนรับทุกท่านนะครับ
บ
เข้าสู่รายการ
กู
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหวันนี้มันเสียงอย่างนกกระเวก โอ้เสียงนกกระเวกคุณกรุยนะโอ้โห นี่พูด
ลากยาวไปลากยาวไป
ผมมีความรู้สึกอยากจะเอาอีโต้มาสับคอนกกระเวกตัวนี้จริงๆเลย
คุณแมวเพชรเมื่อกี้บอกว่าแมวนี่ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม
ครับ
อะไรฮะ
เสียงเหมือนพวก ผีปอบ
จริงเหรอเสียงผมมันผีเปล่า
อยากกินตับสดๆขอไข่ประจนเลยนะ
อ่ะจริงๆเวลาผีเวลาพูดเสียงมันต้องเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ผีปอบเวลาเข้าสิง
พ่อจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าแม่แม่ทนหน่อยนะเดี๋ยวหนูช่วยเอง
ส
นี่เสียงผีอะพี่
ไม่เสียงตอนเสียงพี่นี่แหละ
มัยเด็กๆนะ
ครับ
ทำไมฮะ
ย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณสัก โหนานอะไม่อยากบอกไปเดี๋ยวรู้อายุผมเอาตอนนี้ผมตอนนั้นผมอายุผม
เออ 10 กว่าปี
สัก50 ปี
ไม่ถึงบ้าถุยบ้าสักผมสักประมาณ11
เกิน
12เงี้ย
เออ
ทำไมฮะ
ก็อยู่ที่บ้าน
อืม
ก็มีคนงานที่บ้านคนหนึ่ง
ทำไมฮะ
อยู่ดีๆก็เอ้ยบอยแม่ปล่อยค่อยไปเถอะอะไรเงี้ยเสียงเงี้ย
โอ้โห
ผีเข้า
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 เฮ้ย
อืม
เงี้ยผม ก็รู้สึก ตอนเด็กๆเรารู้สึกพอเราเห็นคนโดนผีเข้าเราไม่รู้สึกกลัวไงเพราะว่าเราเด็กไง
อ้าว
เออ
เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องตลกไงบอกเฮ้ยอะไรอ่ะ
ใช่ไง
เออ
ผมก็แกล้งเอาน้ำมนต์ไปสาดมั่ง แกล้งเอาลูกประคำไปแตะแตะเขามั่งอะไรเงี้ย
อันนี้แสบแต่เด็กเลยนะ
ที่บ้าน
อืม
อะไรเงี้ย
แล้วได้ผลไหมพี่
ไม่เห็นมันก็ไม่เห็นเป็นโอ้ยแสบอะไรไม่เห็นมีเลย
ไม่ ก็
ก็เอาน้ำมนต์ไปสาดเขาก็อยู่เฉยๆของเขาอ่ะโอ้ยเขาร้องไห้อยู่งั้นอ่ะ
ยัง เออ เออ เออ
พ่อผม เขาก็เลยบอกว่า อันนี้เขาเรียกว่า ไม่ได้ผีเข้าหรอกอันนี้เขาอาจจะมาบอกไม่ให้เรากลัวว่าเป็นผีไงเขาบอกว่า
เออ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าไข้ทับฤดูอะไรอย่างนี้
อ๋อเหรอ
อ๋อก็เลย
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพ้อ
อ่าเราจะได้ไม่กลัว
นะแต่พอผมโตขึ้นแล้วผมมาประมวลเหตุการณ์นั้นอีกทีนึงอ่ะ ผมก็คิดในใจมันไม่ทับฤดูหรอก มันคงต้องโดนผีเข้าอะไรเพราะว่า
อืม
พ่ออะไรครับแม่เขาเพิ่งเสียแล้ว เขาอ่ะเขาเรียกอะไรเขาดันมาได้แฟนคือเขาเป็นคนงานบ้านผมแล้วก็มาได้แฟนเป็นช่างทาสี
อืม
อืมอืม
เป็นช่างทาสี นะ
เออ
ก็เลยแบบว่าเหมือนกับว่ามาได้ช่างทาสีที่มาทาสีที่บ้านผมนี่แหละ
อ่าอ่า
ก็เลยอาจจะพ่อแม่อาจจะเป็นห่วงอะไรเงี้ยแม่อาจจะเป็นห่วง
ไม่เป็นห่วง
มาเข้าสิงซะอะไรเงี้ย
เรียกกลับ
อืมเอานะช่างทาสีดีไม่เป็นช่างแอร์
นะ
อืม
หืม
ช่างแอร์นี่มีอะไรมันทำไมช่างแอร์นี่มันทำไม
ฮะ เอ้าไม่รู้เหรอ
ฮะมันทำไมคุณมาเพชรละ
ช่างแอร์ผมยาวไง
ไอ้ที่ผมไม่เล็กนะครับเหรอ
อ่า
อ่ะวันนี้มีอะไรคุณกุย
ทำไมมองหน้ากันอย่างนั้น
เอ้ย เล่าเรื่องนี้ก่อนสิพี่
ฮะ
นะ
ช่างแอร์เหรอ
แล้ว
เรื่องที่ผมเสียงอย่างนี้นี่ผมเป็นอย่างนี้เมื่อตั้งแต่เกิดเลยนะคุณกุยอาจจะไม่รู้
น้อง
เสียงไงเสียง
เอ้ย
ที่ผมเล่าให้คุณบาบูฟังอ่ะ
ไง
จริงเหรอพี่
แม่ครับแม่ครับอ่ะ
เอ้ย
เออ
ทำไมพี่ยังไงพี่
ก็ แม่พี่คลอดพี่ไง
เออ
ไม่ได้ไปโรงพยาบาลไปไม่ทันคลอดแล้วอยู่กันสองคน
ครับ อืม
พี่ก็คลานออกมาเลย
อ๋อคานออกมาเอง
แล้ว
สายสะดือยังติดอยู่เลยแม่ครับรอเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
พี่นี่คานศอกไปเลย
ครับ
ไปหยิบกรรไกรมาตัดสายสะดือเองมัดเองเลย ไม่ต้องห่วงครับแม่เสียงอย่างนี้เลยตั้งแต่เด็กๆ
คุณแมวเพชรนี่เด็ก
เด็กๆไม่เท่าไหร่
อืม
ๆคานออกมาตัดสายเลยเด็กๆผมนี่
อืม
เด็กๆครับ
ทำไง
ตอนแม่ผมคลอด
ครับ
อืม
ผมขับรถให้แม่ครับ
ไปโรงพยาบาล
แม่ผมคลอดผมขับรถให้แม่ครับ
โอ้โห
ผมขับมาโรงพยาบาลเองฮะ
ผมนึกว่าของผมนี่
ขับมาโรงพยาบาลเองแล้วไม่เท่าไหร่นะฮะพอเข้าไปห้องคลอดแล้ว
ครับ ครับ
หมอไม่พอ
หมอไม่พอ
ช่วยหมอเป็นผู้ช่วยหมอด้วย
ช่วยหมอทำคลอดแม่
ช่วยหมอทำคลอด ตัวเองครับผมทำคลอดผมนี่แหละ ก็คุณแมวเพชรก็ยังคานออกมาตัดไหลแล้วดึงผมก็ขับเป็นคนขับรถเลย
นี่ใครโม้กันเนี่ย นี่คนโม้อีกเหรอ
ฮะ
ผมเชื่อนะแต่ผมเชื่อทั้งคู่เลยเพราะว่า
อ๋อ แต่ผมไปเล่างี้หลายที่บางคนเขาก็เชื่อนะเขาบอกว่าจริงเหรอวะพี่
พี่เก่งทั้ง
จริงเหรอ
จริงเหรอพี่
ไอ้คนนั้นมันผมว่ามันเกรงใจคุณแมวเพชรมากกว่า มันน่าจะเกรงใจคุณแมวเพชร
เฮ้ยมันเชื่อนะมันเชื่อนะ
คนเราก็พร้อมที่จะเชื่ออะไรโดยไม่บางทีไม่ฟังเหตุผลนะ
ครับ
อืม
อ่ะวันนี้เหมือนเช่นเคยนะ
ครับผม
สุภาพสตรีที่มาเยือนคาเฟ่ของเราเนี่ยโอ้โหไล่มาติดตีติดต่าง
โอ้โหคุณจำชื่อ
เจ้าปิ้น
อืม
ได้หมดเลย
ใช่ไหมส้มโอ
เฮ้ย
หรือว่าน้องส้มเนี่ย
อย่าไปไล่ชื่อมากเดี๋ยวแฟนกูจำ
คราวที่แล้ว
เดี๋ยวเมียกูจำได้
ล่าสุดก็น้องดรีมนะ วันนี้
ครับผม
นะครับก็จะมีสาวสวยน่ารักนะ
นะเดี๋ยวผมเชิญเองแล้วกันนะครับวันนี้นะฮะก็จะมี สาวสวยพี่พูนดุสเน่น่ารักและแสนดี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทุกอาทิตย์เลย
นะครับ เพื่อ
อีกแล้วอ่ะโคศก
อย่างเงี้ย
เฮ้ย ไม่กล้าเล่นแล้วอ่ะ
เล่นเลยพี่เล่นเลย
อ่ะเล่นเล่นเล่น
ดูข้อมูลแล้ว
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
อ่ะทำไม
รู้จักกับพ่อเขาว่ะ
จริงเหรอ
เจอพอ
รู้จักกับพ่อเขาว่ะ
จริงเหรอ
ไหนข้อมูลอะไร
เนี่ยมีข้อมูลเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เขาเพื่อนสนิทเฉยๆเพื่อนสนิท
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมโอเคโอเคอ๋อเพื่อนสนิท
อ๋อเขาเป็นเพื่อนสนิทกับลูกคุณวินิต
โอเคโอเค
อืม
ขอต้อนรับน้องสมนึกครับ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
มาเลย
น้องอายมาน้องอายสศิภามา
น้องอายไม่ใช่ น้องสมนึกนะ
สมัยนี้มีคน
ค่
อายมานั่งนี้
ชื่อสมนึกอยู่อีกเหรอ
ะ
อายมานั่งนี่อายมานั่งนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอเค คุณกุยเดี๋ยวคุณกุยเกริ่นก่อนว่าเป็นใครมายังไงจากไหนอะไรยังไง
ให้น้องอายแนะนำตัวเองดีกว่า น้องอายแนะนำตัวเองหน่อยเร็ว
ค่ะ ชื่อสมนึกค่ะ
ฮะ
สมนึกชื่อสมนึกชื่อสมนึกจริงพี่
ผมนึกเมื่อกี้อาร์มเล่นเมื่อกี้อาร์มเล่น
อ่าไปเอามาจากไหนอะพี่จอม
ว่านึกขึ้นได้ก็มาก็นึกชื่อผู้ชายออกอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
สมัยนี้ผู้ชายก็ยังไม่ชื่อเลยนะสมนึกเนี่ย
อ่าชื่อสศิประภานะคะชื่อ
ครับ
อืม
อาย ไม่ได้นามสกุลสศิประภานะ
อืม
สถิรภาโพนอก
ใช
นะน้อง่อายนี่เป็นนักข่าวสาว ของทาง Siamsport นิวส์
ค่ะ
อ๋อเป็นอยู่ช่องนี้เองอยู่แล้ว
อืม
ใช
อยู่ช่องนี้เลย
นะเป็นช่
่
นะ
อง Siamsport นิวเป็น
เห็นไหมจะเห็นว่าบุคลากรของช่องนี้นี่
ใช้คุ้ม
ใช้คุ้มเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมถามนิดนึง
ทำเป็นทุกอย่าง
เออ
นักข่าวของช่อง Siamsport นิวเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง
อ่ะอายตอบ
ค่ะ
มีหน้าที่อะไรบ้าง
ก็ ทำข่าวอย่างแรกเลยทำข่าววางข่าว
อืม อืม
อ่านข่าวก็ต้องอ่านนะคะ
อ่านข่าวเองด้วย
อืมอืมการข่าวด้วย
รายงานก็ต้องรายงานค่ะเป็นพิธีกรก็ต้องเป็นค่ะ
เป็น
อ่านข่าวด้วยพิธีกร
คือก็ใช้คุ้มอ่ะ
ออกภาค
ด้วย
อ่า
สนามใช่ไหม
นะฮะแล้วมี
ลงเสียงสกู๊ปโอ้ทำ
ลงเสียงแล้วมี
ค่ะ
ทุกอย่าง
ชงโอเลี้ยงด้วยเปล่าเอาชงกาแฟ
ชงกาแฟใช่ชงกาแฟให้หัวหน้าบ้าง
ประสานงานใช่ไหม
อ่ากับ
สัมภาษณ์แขก
ค่ะ
รับแขก
คือคุ้มแน่นอนอ่ะ
เอางี้กัน ไปซื้อกระทิงแดงพี่สองขวด ง่วงมากเลย
ไม่ไหว
เดี๋ยวถ่ายรายการเสร็จก่อน
เออตอนนี้พี่อีกสองเบรกอีกสองเบรก
ง่วงมากเลยตื่นเช้าเมื่อเช้าไปหาหมอมา
อีกสองเบรก
อ๋
อีกสองเบรกอีกสองเบรก
นะจะบอกไป
อ
เงินหล่นแล้วพี่เงินหล่น
ซื้อกระทิงแดงให้ขวดนึง
นี่คุณประบูกินกระทิงแดงเหรอ
เงินหล่น
กินนิดนึง
คุณประ
อืม
ทำไมพี่
บูนี่ก็เป็นคนที่ไม่ใช้กระเป๋าตังค์นะ
ครับ
วันไหนเวลาไป ที่ไหนเมื่อก่อนเนี่ยเวลาไปเที่ยวด้วยกันผมได้ไปหลายพันนะ
ต้องล้วงออกมา แล้วเงินหล่นเนี่ย
จริงเหรอ
อ้าวผมก็ไม่รู้
เราไม่รู้ตัว
จริงเหรอ
เออ
ผมเป็นคนไม่มีกระเป๋าตังค์
เอาคืน ทวงคืนเลยพี่
อืม
นะเพราะว่า อันนี้รู้ไหมทำไมไม่มีกระเป๋าตังค์
ทำไมพี่
ทำไมฮะ
กระเป๋าตังค์มันจะต้องใส่กางเกงกระเป๋าหลังใช่ไหม
ใช่
อืม
แล้วเวลานั่งเนี่ย
มัน
มันจะรำคาญ
มันติดมันรำคาญ
อ
มันรำคาญเสร็จแล้วก็
ืม
สองคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเราต้องเดินทางไปนู่นนี่นั่นบ่อยไปต่างประเทศบ้างไปอะไรบ้างเงี้ย
อืม
แล้วก็
ขโมยขโจรเยอะ
ตัดปัญหาเรื่องการโดนล้วงกระเป๋าโดยเฉพาะยิ่งที่อังกฤษอย่างเงี้ย
ใช่ มา
ถ้าไปเดินช้อปปิ้งเงี้ยไปเดินชนไหล่กับใครปุ๊บเนี่ย
ต้องระวังเลยเช็คเลยใช่ถูกต้อง
ต้องเช็คกระเป๋าตังค์เลยนะว่า
อืม
ต้องเช็คกระเป๋าตังค์เลยนะ
มิจฉาชีพเยอะ
นี่
นะ
แต่ปรากฏว่ากระเป๋าตังค์เขามาอยู่ในกระเป๋ามือเราเองพอดี
นะหรืออย่างคุณกุยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คุณกุยเคยเล่าผมฟังเคยอยู่ที่อังกฤษ
ครับ
ทำไมฮะ
เดินเดินอยู่โดนต่อยคุณกุยเล่าให้ฟังนิดนึงมัน
จริงเหรอ
อืม
ยังไงตอนนั้น
ไม่ได้เดินต่อยโดนเราเอาหัวเขาก็ถามว่าตอนนั้นจะเที่ยงคืนแล้ว
มันยังไง
ค่ะ
เขาก็ถาม
อืม
แถวไห
ว่า
นที่เมืองอะไร
แถวแฮมเมอร์สมิธ
แฮมเมอร์สมิธที่ลอนดอน
แฮมเมอร์สมิธ ลอนดอนนะ
แล้วไงต่อ
อืม
เขาก็ถามว่า what time
กี่โมงแล้ว
is it now ผมก็เดินเข้าไปหาเขาแล้วผมก็บอกว่าโอเคmidnight
อืม
แล้วเราก็เงยหน้าขึ้นมา
อืม
มันเอาหัวโขกเลยเข้านี่เลยปั้ง
อ๋อ headbutt ใส่เลยปุ้
เหรอ
headbutt ใส่เลย
งเลย
แล้ว
แล้วไงคุณกุยยังไง
ล้มไหม
โอ้โหโลกหมุนมันวงกลมเลยพี่
อ๋อคือแบบเราเบลอมึนไปเลย
เลือดทะลัก
ค่ะ
โอ้โห
คือมันรู้สึกว่าเลือดทะลักแต่ว่าวันนั้นไปกับเพื่อน
แล้วไงเพื่อนช่วย
โอ้เพื่อนก็โซยกับฝรั่งเลยตรงนั้นเลย
อ๋อต่อยกระโดดต่อยกันเลย
ต่อยกันเลยนะ
คำว่าโซยนี่มัน
อ่ะ
เอาฟังดูไม่เหมือนต่อยใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ว่าต่อยกันนะ คำว่าโซยมันเหมือนนัวเนียมากกว่านะ
อ๋อเหรอ
ไม่แล้วผมอยากรู้แล้วมีเหตุผลไหมคุณกุยมีเหตุผลไหม
มันเหยียดผิวอะพี่
อ๋อเหรอ
แล้วเมาด้วย
เขาเป็นคนขาวเป็นคน
ฝรั่งมันเหยียดผิวจริง
ขาวเป็นคนดำคนขาวด้วย
คนขาวคนขาว ยิ่งเอเชียพูดอย่างนี้เลย
โอ้โ
โอ้
ได้ยินชัดเจนเลย
หนะ มันก็มาเหยียดนะ
เพราะของเราผิวเหลืองเนี่ยนะเป็นลำดับสามนะ
ครับ
ใช่ไหมผิว
ลองจากคนผิวเข้ม
รองจากคนดำอีกอ่ะ
คนดำอีกใช่ไหม
เออใช่ไหม
คุยกับน้องอายยังไม่ทันไรเลยนะเดี๋
ต้องระวังต้องระวัง โอ้ยเหลือสองเบรก
ยวมาคุยกันต่อเดี๋ยวมาคุย
ค่ะ
อายนี่คุย
กันต่อ
ครับ
เก่งอยู่แล้วนะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปพักกันก่อนครับ
นะครับแป๊บหนึ่ง